เขาลากันหมดแล้วแล้วเราจะลายังไงนะ ก่อนจบลา จากขอ ฝากคำพรลาเป็นถอยทุลันทนนะก่อนจากโยมไป นะ ลายนะจริงๆนะโยมหญิงโยมชายนะตั้งนา ว่าตายนะผู้ให้เมตตานะสมภารลูกวัดที่ให้การต้อนรับเหมือนรอยนาประทับนาอยู่บนนาภูผา แม่นานเพียงใดนาปัจจัยสันทานาภปรานาทนา อยู่ ไม่ลืมเรือนนาจะให้รับใช้นาเมื่อไรเหมาะสมพระอาจารย์นากันเส มขอมาเกื้อหนุนนากันต่างเวทีก็ต่อผู้มีนาพระคุณนาฉลองไปบุญนาองบุญดวงมานาฉันจากโยมไป หัวใจก็ไม่ปรีเปรมราฉันจากโยมไปหัวใจก็ไม่ปรีเปรมใครเป็นพระ งากันเส มแล้วนา สงสารนารูปชั่วตัวดำเตี้ยต่ำหัวยังลาน ไม่ได้ว่าใครนะโยมนะถ้าไปถูกใครก็ต้องขออภัยด้วยว่าตัวเองมันเริ่มหล่อโยมหล่อลื่นๆอยู่ข้างหลัง ได้รับความรักจากโยมเจ้าของกันพบกันไม่นานนะคนต้องจางจรนะฉันกลับถึงวัดในคืนวันนี้นะได้ดูว่าพระดีมี แต่ถอนถอนก็เมื่ออาทิตย์อันทดงฉันคงไม่ได้ หลับนอนนะคงเฝ้า อาวรอยู่ไม่เว้นวันนะยังหลับนับลงนะก็คงหลับก็ว่ามองเห็นนักไปหน้า ของโยมนะทั้งหลายโยมแม่โยมป้าโยมตาโยมยายโยมหญิงโยมชายนะจะดีแต่ดีนะโยมได้ทำบุญติดคุ้มให้กับวัดนะมันสร้างสมบัติเลื่อนล้วนทวนทีนะโยมตาหลักกุศลโตกุศลโตพีเบตาอารีละแม่ดีเหลือใจนะจะคิดนะถึงโยมที่นี่ทุกท่านนะโยมเรานั้นคิดถึงฉันบ้างไหม ฉันรักญาติโยมที่นี่นะทุกท่าน แล้วโยมมาเรานั้นรั ฉันบ้างไหม ฉันเกรง ว่ารา จากกัน ยังไม่ทันไร โยมพบพระองค์ใหม่ แล้วโยมก็ลืมฉันลงอีกหน่อยก็ลืมเชื่อ เพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสนิทแนบแน่นเหมือนรักของแฟนเพิ่มเติมเสริมส่งย้ำความระลึกรู้สึกละมันคงย้ำเจตนาจำนงคงเจตนา เพื่อเตือนหัวใจ มิให้นาระแวงฉันขออีกสักแบงไว้ดูตามหน้า แบงค์สิบ ยี่สิบเชิญหยิบออกมา แบงค์ร้อยก็ไม่ว่า ได้ห้าร้อยออกใหม่ ออกใหม่ออกใหม่ออกใหม่ ก็อย่าง นี้ คุณโยมไม่ให้ฉันก็ ไม่ว่า คุณโยมไม่ให้ฉันก็ ไม่ว่าแต่จะเอาไปโพลาธนาวญาติโยมแถวแถววัดหนองยางร่องนี้ พระอาจารย์คำเส มขอแค่ กระดาษใบเดียว โยมยังขี้เหนียวกันเต็มที่ ถ้าไม่ให้ไปโฆษณาจริงๆประเดี๋ยวจะไปเทศมหาราชที่วัดรัตนตรัยข้างเขาวังถ้าไม่ให้เอาไปโฆษณาโยมจ๋าทำอะไรแบงค์ที่สิบมาเลิกได้แล้วนะ
โอ้โห
อะไรอะไรก็ขึ้นราคาหมดแล้วเมื่อคืนนอนฝัน
ขอบคุณมากเลย
เทวดามาบอก
บอกว่า
ว่าวันนี้ประเทศวัดหนองยางร่องอย่าลืมบอกโยมนะว่าอะไรอะไรบนโลกมนุษย์ขึ้นราคาหมดแล้ว
ใช่
ข้าเทวดาพาโยมไปสวรรค์ให้ขึ้นราคาไปด้วย
ไม่น่าโทษ
เทวดาบอกว่าถ้าโยมทำบุญในแบงค์สีเขียวเทวดาห่อเหี่ยวใจ
บอกแล้ว
ถ้าทำบุญในใบสีแดงเทวดาก็ยังคลางแคลงใจ
อ่า
ถ้าทำบุญในใบสี โอ้เสียงดีเลยให้โยมแบงค์หมดไปเลยทอดสร้อยคอแหวนนาฬิกาพระก็เอานะ เห็นก็ได้โยม ถ้าใบสีม่วงนะหมดห่วงหมดใหญ่
เหรอ
ถ้าทำบุญในแบงค์ โยมฉันเอ้ยชาวบ้านหนองจะต้องฉันไม่อยากจะพูด
ทำไม
ขึ้นสวรรค์ทันใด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  อ่ะโมทนาครับเมื่อตะกี้มีโยมผู้หญิงมาเยอะนะอวยพรโยมผู้หญิงหน่อย
เออ อ่าว่า
ขอให้ลูกอย่างตัวขอให้ผัวอย่างใจ อ่ะว่าต่อไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ทัน ถึงไหนแล้ว
คิด
ถ้าใครไม่กล้ามาไม่เป็นไรนะถ้ามา
ครับยกมือ
บอกโยมไม่รู้ถ้าใครไม่กล้าเดินมาใส่ย่ามมีอานิสงส์นะโยมเมื่อสักครู่นี้โยมทำบุญติดพุ่มเข้าทุนการศึกษาเรียบร้อยแล้วโมทนาสาธุอันนั้นเขาบอกได้บุญที่ใจทำบุญติดพุ่มจะทำให้เป็นคนที่มีน้ำใจงามแต่ถ้าเขามาติดใส่ย่ามตอนนี้มีอานิสงส์จะทำให้สวยให้หล่อ
โมทนา